โปรโมทให้
โอ้
โปรโมท
น้ำยา น้ำยาอะไรเอ่ย น้ำยาปลาอะไร
ปลานิล
น้ำยาปลานิลนะครับอืม
กินกระเดวกระเดวเลยเมื่อเช้านะ
เป็นน้ำยากะทิ น้ำยาปลานิลนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นอะไรเอ่ย
ลูกชิ้นปลากราย
ลูกชิ้นปลากรายนะครับ น่าทานมาก
รายการได้อีกเหรอกินกินข้าว
โอ้โหสถานการณ์นี้ต้องหัว
มีผัก มีผักเยอะแยะเลยนะครับ ผักอะไรบ้าง
มีนะเออ
ผักกระเฉดนะครับ แล้วก็จะมี
นี่ก็จะตายแล้วไปดูไอ้ร้านซูก้าแล้วมันปิดเลย
ดองนะครับ
อยากได้
ใบแมงลักนะครับถั่วนะครับ
ไปซื้อ
เครื่องเคียงเพียบเลย
ตลอดทาง
ถ้าเกิดไม่เผ็ดนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป พริกแห้งนะฮะแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนะนี่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ครับ น่ากินมาก
อร่อย
สรุปพี่ดาวไม่ได้มาเลย
ไม่มีงาน
น้ำยาที่ทำเองนะครับ
ผักซองมาน้อย
ไม่บอกจะมา
เดี๋ยวดูเนื้อก่อนนะครับดูเนื้อก่อนนะโอ้เนื้อปลา
ข้าวงานข้าว
ควันขโมงแล้วร้อนๆนะนี่
ไปปล่อยมันจับบันไดมันก็
น่าทานไหมฮะ
ย่าเขาก็ไม่สบาย
มีลูกชิ้นปลากรายด้วยสุดยอด
แม่แม่พูดผิดไปไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นมันมันเป็นตัวเมีย
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
มันอยู่ไหน
น้ำยา
ลองเรียกมันมาดิ
ปลานิล
ไหนแล้วล่ะ
แล้วก็ลูกชิ้นปลากรายทำเองครับ สวัสดีครับ
ไหนไปไหน
เออจิ๊บเดี๋ยวจะไปเอาไอ้นี่
ขึ้นข้างบนนะมั้งวิ่งหนี
ไอ้ เครื่องเสียงอะเครื่องเสียงที่